สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง Facebook Live ครับวันนี้ยูนิไลฟ์พาท่านมา ชม นาข้าวสวยๆนะครับวันนี้ผมนายณัฐชิตมีโตนะครับนักวิชาการบริษัทยูนิไลฟ์นะครับวันนี้เราพาท่านมาที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับมาพบกับเกษตรกรท่านหนึ่งนะครับที่ใช้ผลิตภัณฑ์ใช้ปุ๋ยยูนิคของยูนิไลฟ์แล้วผลผลิตดีนะครับเป็นที่น่าประทับใจครับพบกับท่านผู้นั้นเลยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อยมลพรแสงสุดค่ะ เป็นสมาชิกอยู่ศูนย์หนองกด บ้านหมู่สิบสี่ค่ะ บ้านหอพัฒนา ตำบลหนองกด อำเภอบรรพตวิสัย จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ผู้แนะนำให้พบยูนิไลฟ์นะคะ คุณพินิจศักดิ์เกียรติพินิจกุลค่ะ
เรียกพี่เปิ้ลนะครับ
จ้า
ครับพี่เปิ้ลรู้จักยูไลฟ์มากี่ปีแล้วครับ
สิบกว่าปีแล้วค่ะ
สิบกว่าปีได้พื้นนาที่เห็นนี่เป็นนาพี่เปิ้ลเองไหมครับ
เป็นนาเช่าจ้ะ
นะครับพื้นที่เท่าไหร่เอ่ย
สิบแปดไร่จ้ะ
สิบแปดไร่เนาะครับปลูกข้าวพันธุ์อะไรดีครับโอ้รวงสวยเลย
สุพรรณเก้าสิบค่ะ
สุพรรณเก้าศูนย์เนาะครับโอ้โหเออถามหน่อยนะครับก่อนสมัยก่อนที่ก่อนมาเช่าเขาเนี่ยสภาพพื้นนาเป็นยังไงบ้างพี่เปิ้ล
มันเป็นนาที่ว่าปรับปรุงใหม่อะค่ะ มีสูงมีต่ำ ข้าวจะไม่เสมอกัน
ขอบนาสมัยก่อนเนี่ยไม่ได้ถูกปรับ
จ้ะ จ้ะยังไม่ถูก
ให้เรียบเหมือนสมัยนี้เนาะ
อ่าจ้ะ
ครับแล้วก็เรามาปาดหน้าดิน
จ้ะ
นะปัญหาที่เราเจอในช่วงแรกๆเป็นไงครับพี่เปิ้ล
ข้าวไม่โต ข้าวแค่แกน
อ๋อโตบ้างไม่โตบ้างเนาะดินมันปรับมาใหม่
จ้ะ จ้ะจ้ะ
นะครับเอาถ้าย้อนถามสมัยก่อนพี่เปิ้ลทำนาเนี่ย นะครับพูดถึงเรื่องปุ๋ยเลยเนาะนะครับพี่ปุ่นพี่เปิ้ลใช้ปุ๋ย อย่างไรครับ
ปุ๋ยท้องตลาดอะจ้ะ
ปุ๋ยทั่วไปเนาะข้าวเล็กใช้อะไรเอ่ย
ปุ๋ยทั่วไป ข้าวเล็กส่วนมากจะใช้ยูเรีย สมัยก่อนเนาะ
ยูเรียล้วนๆเลยเหรอครับ
เนาะยูเรียล้วนๆโห
เป็นไงครับยูเรียล้วนๆน่ะ
แย่เลย
ครับ
มันไม่ มันไม่ มันฟะใบเลยอะ
ฟ้าใบเลยภาษาหนองกดเนาะฟ้าใบ
อ่าฟะใบ
ก็คือเฟื้อใบใบโตสูงชะลูด
อ่า ใช่ใช่
นะครับปัญหาการใช้ยูเรียเดียวๆเป็นไงครับ
ไม่ดีแน่นอน
ครับทั้ง
ยังไงก็ไม่ดี คือเพลี้ย เพลี้ยลงง่ายใบขาวลง ก็รากไม่เดินค่ะ ข้าวก็ไม่ค่อยโต
ข้าวมันงามใบอะเนาะ
มันงามใบแต่ดินก็ไม่ดีด้วย
ใช่ ดีไม่ดีเคยถอดต้นมาดูไหมสมัยก่อนเนี่ย
เคยถอนรากดำ
รากดำนะครับมันโตแต่ต้นรากไม่โตเนาะแล้วเที่ยวที่สองนะครับช่วงข้าวกำลังท้องเนี่ยพี่เปิ้ลใช้สูตรอะไรครับ
จ้ะ ใช้สูตร สิบแปดแปดแปด
แปดแปดแปด
จ้ะ สมัยก่อนนะ
ครับแสดงว่านาทืนนี้ก็เป็นค่อนข้างเป็นทรายใช่ไหมพี่
จ้ะ
เนาะ
ค่อนข้างทรายกึ่งทรายกึ่ง กึ่งดินเสีย
อ๋อดินมันเสียแล้วก็เป็นดินทรายนะครับอ๋อแล้วก็เป็นยังไงครับ
อ่า อ่าใช่
ข่าวที่เราใช้ยูเรียแล้วก็มาใช้สิบแปดแปดแปด
มันข้าวผลผลิตมันไม่ได้ มันไม่ได้เยอะอ่ะ
อืม
มันได้แค่สิบแปดไร่มันเต็มที่ได้แค่สิบสองเกวียนอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋อ
หักค่าเช่าแล้วมันก็เหลือไม่เต็มที่เต็มเนื้อเต็มของเขาอะค่ะ
โอเค
มันไม่ได้เท่าไร่ละเกวียน ผลผลิตมันไม่ได้อะค่ะ
ครับเออเราเจอปัญหาเดิมๆหลายๆปีใช่ไหมครับ แล้ว พี่เปิ้ลเปลี่ยนมาได้ไง
พอดีเสี่ยไทยค่ะ มาส่งน้ำมัน มาส่งน้ำมันที่บ้านพอดี มาแนะนำให้เจอผลิตภัณฑ์ยูนิไลฟ์เราก็เลยโอ้โหคิด ลองไปใช้ดูสิว่าผลิตยูนิไลฟ์เนี่ยมันดีจริงไหม พอดีเอามาใช้มาได้ผล พอหันมาใช้ผลิตภัณฑ์ยูนิไลฟ์ก็ เริ่มดินมันก็เริ่มดีขึ้นนะคะ
หลังจากที่พี่เปิ้ลรู้จักยูนิไลฟ์แล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ยูนิไลฟ์มาดีตลอดนะครับวันหนึ่งยูนิไลฟ์ออกปุ๋ยปุ๋ยทั้งดินปุ๋ยเม็ดเลยเนาะชื่อยูนิคเป็นไงครับพี่เปิ้ลลองใช้ทันทีเลยไหมครับ
เราเชื่อมั่นเราลองใช้กับนาเราเลยค่ะ เราอยากได้ผลผลิตเยอะๆเราหันมาใช้ปุ๋ยยูโอนิกเลย พอเราใช้แล้วประทับใจ ก็ดูผลผลิตแล้วในนาแล้วมันเสมอต้นเสมอเสมอเลยค่ะไม่มีสูงไม่มี ต่ำเลยค่ะ
ถ้าย้อนกลับไปเมื่อก่อนเนาะที่เราใช้ปุ๋ย สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ บวก สิบแปด สิบแปด แปด เนี่ยครับกับเมื่อเรามาเปรียบเทียบกับปุ๋ยยูนิคที่เราใช้ปัจจุบันนะพี่เปิ้ลลองเล่าข้อแตกต่างให้ท่านผู้ชมฟังนะครับ
ค่ะเมื่อก่อนนี่นะคะใช้ปุ๋ยท้องตลาดปุ๋ยยูเรียสี่สิบหกศูนย์ศูนย์กับสิบแปดแปดแปด ดินมันไม่ดีอะค่ะ ดินดินมันข้าวมันเป็นสูงสูงต่ำต่ำรากมันไม่เดินข้าวมันก็ไม่ได้ผลผลิต เต็มที่ก็สิบสองสิบสามเกวียน พอหันมาใช้ปุ๋ยยูโอนิกสามสิบเก้าหก ก็ ปีกายเมื่อปีกายนี้มันได้ไร่ละเกวียนอะ จากจากที่ไม่ได้เลยอะค่ะพอใช้มันได้ไร่ละเกวียนเลย มาปีนี้ใช้เต็มสูตรอีกเต็มเหมือนเดิมใช้สูตรนี้เหมือนเดิมสามสิบเก้าหก แล้วดูในที่นาแล้วอ่ะต้นค่อนข้างเสมอรวงเสมอเลยค่ะ น่ากลัวจะได้ไร่ละเกวียนกว่า
ครับแสดงว่าปุ๋ยยูนิคนี่คือมันปรับเริ่มปรับให้พี่นะครับจากเดิมที่ดินที่มีเขาเรียกอะไรปรับหน้าดินมานะครับแล้วก็ใช้ปุ๋ยซ้ำซากมานะครับทำให้ผลผลิตไม่ได้เท่าที่ควรพอเริ่มมาเป็นยูนิคในปีแรกก็ก็เกวียนแล้วเนาะ
ค่ะ
ปีนี้มั่นใจว่าเกินเกินกว่าแน่นอนใช่ไหมพี่
เกินเกินแน่นอนค่ะ
โอ้โหประทับใจเลยที่นี้
ประทับใจเลยแหละ
ครับเดี๋ยวนี้เขาเรียกเจ๊เปิ้ลแล้วเนาะ
จ้า
ใช่ครับ โอ้รวงสวยจริงๆพี่ นะดูความเสมอมัน
ใช่ใช่เสมอเลย
ครับยิ่งข้าวสกุลสุพรรณนี่มันโชว์อยู่แล้ว
มันโชว์รวงอยู่แล้ว
เจ้าของมานาทุกวันไหมเนี่ย
อ่ามาทุกวันวันละสามรอบเลยค่ะ
มามาสามรอบเลยเนาะข้าวสวยๆเป็นผมผมก็มาทุกวันแล้วครับ
ค่ะ
ครับครับพี่เปิ้ลครับหลังเห็นข้าวสวยๆเงี้ยครับชาวบ้านผ่านไปผ่านมาเนี่ยมีมีคนแวะมาถามพี่ไหมครับ
ก็มีคนมาทักนะว่าใช้ปุ๋ยตัวไหนทำไมถึงข้าวถึงดีจังหนูก็เลยตอบว่าใช้ปุ๋ยยูนิคสามสิบเก้าหก เขาก็ คนรอบข้างก็เริ่มมาสนใจผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็จะกระจายเริ่มกระจายทั่วทั่วแล้วค่ะปุ๋ยตัวนี้เริ่มจะขายได้ไปเรื่อยๆ
ครับโอ้พี่เปิ้ลตอนนี้พี่เปิ้ลก็เป็นนักธุรกิจเนาะก็แนะนำยูนิคให้เกษตรกรแล้วรอบนี้นะครับ เกือบทั้งหมู่บ้านแล้วมั้งเนี่ยครับ
เกือบทั้งหมู่บ้านแล้วค่ะว่าต้องใช้ปุ๋ยตัวเนี้ย เพราะมันใช้ตัวเดียวมันประหยัด
โอเค ในนาข้าวนี่พี่เปิ้ลใช้สามสิบเก้าหกสูตรเดียวเลยใช่ไหมครับ
สูตรเดียวเลยค่ะ
สองครั้งอะครับเที่ยวแรกก็
สองครั้ง
จากเดิมเคยหว่านยูเรีย เที่ยวนี้มาเปลี่ยนเป็นยูนิค
ยูนิคเลยค่ะ
ครับ
ครั้งแรกก็หกลูก ครั้งที่สองก็หก หกลูก
นาสิบแปดไร่เนี่ยนะพี่
ค่ะ
พี่ใช้สิบสองลูกเอง
ใช้สิบสองลูกเอง
อ่าถ้าย้อนไปสมัยก่อนนะครับ พี่ใช้ปุ๋ยกี่ลูกในนาสิบแปดไร่
โอ้โห เยอะมากเลย
เยอะมากดูทำนาที่
ละ ไล่ไล่ละลูกเลยแหละ
หลายๆลูกก็ไม่ต่ำกว่าสิบแปดถึงยี่สิบลูกเนาะ
จ้ะเพราะว่าดินมันไม่ดี
ครับ
พอหันมาใช้ของยูนิ ยูโอนิกแล้ว มันดีขึ้นอ่ะ ไม่ต้องใช้เยอะ ประหยัด ประหยัดเยอะมากเลยค่ะ ก็ประทับใจที่ว่าข้าวมันเสมอ มันไม่มีสูงมีต่ำ รากมันก็เดินดี รวงก็เสมอค่ะ หันมาใช้สามสิบเก้าหกแล้วดินมันดีขึ้น ดินนุ่มตีนุ่มเท้าขึ้น รากก็เดินดีขึ้น รวงข้าวก็ค่อนข้างเสมอ เสมอเลยค่ะ
ครับอย่างที่เราเห็นนี่เลยเนาะ
ดีเลยแหละ อย่างที่เราเห็นเลยค่ะข้าวรับ
ครับโอเค
รับประกันว่าการันตีได้ว่าดีแน่นอนค่ะ สามสิบเก้าหก
พี่เปิ้ลนะครับที่พาพี่น้องทาง Facebook Live นะครับ มาชม ปุ๋ยยูนิคกับนาข้าวนะครับ นาข้าวสวยๆอย่างนี้นะครับ แล้วเที่ยวหน้าเราจะไปเจอปุ๋ยยูนิคกับพืชอะไรนะครับโปรดติดตามทาง Facebook Live ได้เลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เราเป็นคนรุ่นใหม่ พอเราเป็นคนรุ่นใหม่เนี่ยสิ่งที่มันจะทำให้เราทำงานได้สะดวกขึ้นเลยนะคะ นั่นก็คือมือถือของเรานั่นเอง ทางบริษัทเนี่ยเขาจะคอย support เราในเรื่องนี้ค่ะ ก็คือการสร้างแอปตัวนี้ขึ้นมาแอปตัวนี้ค่ะ มุมหมอพืช เป็นแอปที่วินิจฉัยโรคมีหมดเลยค่ะนาข้าวอ้อยพริกข้าวโพดอะไรต่างๆ เอฟทำเรื่องทุเรียนกดจิ้มเข้าไปเลยค่ะ นี่พอเข้าไปแล้วใช่ไหมคะ ลูกค้ามีอาการยังไงเราเอาเข้ามาดูในนี้ได้เลย สะดวกรวดเร็วกระทัดรัด <laughs> ทุกอย่างค่ะ มันทำให้เรามี ทำงานได้เร็วขึ้นอ่ะพูดง่ายๆทำงานได้เร็วขึ้นสำหรับคนยุคใหม่รับรองว่าง่ายสะดวกรวดเร็วแน่นอนค่ะสำหรับแอปนี้ฝากไว้ด้วยนะคะ